เบรกที่2นะครับจิกแสกหน้าน้ำตากามเทพนะฮะเอ๊ะไม่มีสปอนเซอร์เลยเนาะ
รายการเราเหรอ หรือละครคือละครเราตัดออกแต่รายการเรา
รายการเรา
มีคนดูด้วยเหรอ
โอ้ยก็มีคนดูมีคนรอดูนะ
มีล่ะ
มาต่อการฉาก2นะครับเบรก2นะครับ EP 5นะฮะเชิญชมจ้ะ
จ้ะ ชอบแบบ E5
ทำอะไรกันน่ะ
EP 5ตกลงมายังไงยังอยากรู้อยู่นะ แล้วถือโทรศัพท์ด้วยเดินคุยโทรศัพท์เหรอ
คุณท่านให้ฉันมาคุมไพโรจน์ ทำความสะอาดห้องนี้นะคะ
เป็นคนสวนมาทำความสะอาดอะไร
พอดีว่าตุ๊กติ๊กไม่สบายอะฮะ ผมก็เลยมาทำความสะอาดแทนนะคะ
แต่นี่เรื่องจริงนี่ หมายถึงเรื่องจริงที่นาง
เปิดทิ้งไว้ตุ๊กติ๊กก็เลยจะเข้ามาปิดนึกว่าไม่มีคนอยู่
แต่ไพโรจน์ได้รับมอบหมายจริงให้มานี่
ไปซ่อมประตูอลอยต่อกันแล้วกันนะคะ
ไม่เห็นต้องโกหกเลย
อะไรนะ มันก็อ้างนางก็แบบพูดเฉยๆไง
ชู้กับแฟนกูเหรอ
เปล่าฮะ
โอ้ตาย โอ้ตายแล้วโอ้สาม โอ้ยกรีดสาวด้วยเมื่อกี้
ไม่หรอก
คุณจะบอกว่าเราเป็นผู้หญิง
หยุดเดี๋ยวนี้ คุณไม่มีสิทธิ์ไปรังแกคนอื่นเขาแบบนี้อ่ะ
ที่เธอปกป้องชู้
ไวโอลินมาแล้ววาเลซ่าเมย์มาแล้ว
คนเดียวยังไม่พอนี่ไฟต่ำเอาคนสวนมาทำผัว นี่ถ้าฉันไม่บังเอิญเดินผ่านหาสัญญาณ 3G แถวนี้ เกลียดขนาดไหน
มันบอก
ตบ
ถือว่าเราหายกันกับสิ่งที่คุณมาดูถูกฉันอะ ไปเถอะไพโรจน์
ไพโรจน์น่าจะมีเลือดหน่อยเนาะ แบบให้เห็นเลยว่าเลือดตกยางออกแค่ไหน
ไม่ได้ทำ <laughs> เกลียด
ดูเป็นเด็กเนาะเด็กใสๆ ไม่ใส่ละไม่ใส่ละช่วงฉีบหมอน
ชอบจังหวะนี้ นี่หน้าพี่เคนหน้าพี่เคน
เมื่อกี้พูดอะไรเปล่าแล้วเสียงหาย
ไม่พูดแค่เป็นแบบว่าอารมณ์
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ถ่ายสิ ดูแหวนหน่อย ไม่ได้สูง
เอาใจช่วยหนูให้หาตัวคนที่บงการให้เจอด้วยนะ
ซักผ้าของตัวเองเหรอ ฉันถามหน่อย
แล้วน้อยชิ้นด้วย
ท่อแตก เกลียดฉากอันนี้
ก็ต้องแบบโอ้โห
เฮ้ยตะเคียวว่าเป็นอะไรตอนนี้
ออกมานางก็เลยต้องเปียกเสื้อเปียก
ทราบจริงไอ้หมอนี่ โลกยิ่งร้อนๆอยู่ อะไรนี่ในรถ
คุณหมอช่วยปิดน้ำให้ทีค่ะ
เกลียดโลกยิ่งร้อนๆอยู่
เป็นตะคริวเพียบไม่ได้ มากนะคะหมอ
โอ้ตาย อันนี้เพลงก็จากโฆษณาเขาเลยนี่
ใช่ ซันบ้าเนาะ
จ่ายเงินให้เขาไหม
ขอเขาเป็น inspiration
เออนานเนาะอยู่นานเนาะ
ในภาพในแบบเขาเรียกว่าอะไร
ภาพในห้วงความคิดแต่จริงๆแล้วนางก็จะสะบัดสะบิ้งนี่แหละ
เล่นฟิตเนสแล้วเราอะ กล้ามหน้าอกชัดเชียว
คือผมก็ยกพวกกระถางต้นไม้อย่างเงี้ยแหละฮะ
ทุกคนจะทักนะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะฮะ
ยังเป็นอยู่
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าไพโรจน์
แต่เสียงไม่ใช่ตะคริวเนาะ
เสียงคือกระดูกแตก
เสียงคือกระดูก
ข้อเท้าพลิกต้องบอกข้อเท้าพลิกไง
ข้อเท้าพลิก
ขาวไอซ์เป็นคนที่ตัวขาวมาก
นี่ขาขาวกว่าเสื้อพี่โจอีกนะ เดี๋ยวนี่ขาวคนจริงๆใช่ไหม ทำไมขาวได้ขนาดนี้อะ
มันขาผีแบบขากระดูก
หมอ
เนียน นุ่ม
หมอ
เอ้า เอาไปเอากระเป๋าเหรอ
คือนางแบบ
เอ้าไม่ไหวนี่เหรอ
อิน
<laughs>
พี่หมอแม่เป็นเกย์ ชอบไพโรจน์
ไปกันใหญ่แล้ว
ไม่จริงอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ไม่จริงอ่ะ
เราวิ่งไปทำไมอ่ะตกลง
คือถ้าตอนเขียนอ่ะ นางต้องเหมือนแบบ มีสติและสติ
อ๋อ ไม่เคลียร์นะเมื่อกี้ ไม่เคลียร์ว่าวิ่งเพราะแบบทนไม่ไหวกลัวหักห้ามใจไม่ไหวหรืออะไร
เมื่อกี้พูดอะไรนะ มาสายนะ
ขอบคุณมากนะที่ออกมาก่อนปล่อยฉันต้องรอเธอจนฉันมาสาย
ว
าระวันนี้มีอะไรบ้าง
วันนี้นะคะฝ่ายผลิตเนี่ยต้องการจะชี้แจงในกรณีที่
มีนางผู้หญิงหน้าด้านคนหนึ่งมันพยายามแย่งแฟนดิฉัน
ไอ้นี่ไง
อ๋อจูบกัน
ปาก
ถึงกับพูดไม่ออกเลยหรือไง
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ
หล่อนจะบอกว่าหล่อนไม่รู้เรื่องว่าหล่อนกำลังจูบกับแชรี่แฟนของฉันอย่างนั้นเหรอสตรอเบอรี่
เนาะ
พอได้แล้ว
ตบเลยป่ะ
ยกเลิกการประชุมครับกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง
แชรี่ไปดิดี้นะ ดิดี้จะตบมัน เลือดมันมาล้างเท้า
คิดว่าจะทำฉันได้อีกครั้งเหรอ
แกจะทำอะไรฉันฮะนางอะไรยา
เออ
อะไรยาพอได้แล้ว
อะไรยาเหวี่ยงตัว
ใช้เอวเป็นจุดหมุน
บอกไว้พอได้แล้ว
นางเทคตัว
โอ้โห อะไรอย่าต้องโต้อีกสักอันนึง
เกลียดกันกันเมื่อกี้
โอ้โห
ประชุมกันเคร่งเครียดเลยของว่างมาแล้วค่ะหมอนทองแกะสวยงามวางบนเปลือกอย่างดี
เสิร์ฟอย่างนี้กินกันเนาะ เปลือกทุเรียนเนาะในห้องประชุมเนาะ
คือ อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาแถมมาก
เพราะไม่งั้นก็ไม่รู้จะเอาเข้ามายังไง
ใช่เพราะว่าคือตอนวางบทอ่ะอยากให้โดนตบด้วยเปลือกทุเรียนเพราะมันไปตัวแล้วฉันแบบมันจะเข้าไปในห้องประชุมออฟฟิศเนี้ย
ไม่วันนี้เราประชุมกันเรื่องจะเอาทุเรียนมาอยู่ใน
ตอนแรกว่าจะมีแต่ว่ามันก็ไม่
อะไรไม่ได้เหรอ
คือ มันจะบอกว่าออฟฟิศเนี้ยมันทำอะไรมันไม่ใช่เปลือกทุเรียนไง
อ่า
ถ้าว่ากันตามโครงก็เลยไม่ได้ก็เลยบอกอ่ะเอานี้เลยละกันเสิร์ฟพร้อมเปลือก
อ๋อ เออเออเอออ่ะยอมยอม อันนี้ก็มีอะไรนะ
ปัญญาอ่อน
เออ
มีกล้องติดไอ้นี่ไงหมอแม่ใช่ไหมล่ะเพราะเราว่าก็ไม่เคลียร์นิดนึงมัน
อ่าใช่จังหวะที่ลุกออกไป
ตอนเขียนมันจะเหมือนแบบพอมันเอามาแล้วมันต้องกว่านี้นิดนึงอ่ะหมายว่าอาการเคลิ้มกันอะไรเงี้ยจนแบบพอนี้แล้วแบบเฮ้ยแล้วก็เหมือนแบบ ปล่อยแล้วไปเลยเหมือนแบบปึ้งแล้วไปเลยว่ากูทำอะไรลงไปเพราะว่ามันเป็นผู้ชาย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีละแล้วก็เลยไป อันนี้มันจะงงว่าอะไรหรือว่ามีแบบเพจตามพอดีว่ามีคนไข้ด่วนอะไรเงี้ยไม่รู้ไง
อ๋อ อ๋อ
เออไม่รู้ว่าไปเพราะด้วยเหตุผลกลใด
แต่ มันไปเองนะแล้วก็
จ้ะ
หมดละไม่มีอะไรตอนเตะดีนะชอบ
พักก่อน เออ ตบเมื่อกี้ก็ดี
ไอ้จังหวะที่สู้กันก็ดีแล้วชอบกลับมาแล้วจะทุ่มเก้าอี้อ่ะ
เออแล้วที่หันคัดมาแล้วก็เป็นเก้าอี้อยู่ก็ดี
ตลกชอบแล้วตอนที่อิซันนี่ถีบหมอนอันนั้นอยู่ในนั้นด้วย
อ่า อ๋อเหรอจังหวะดีจังหวะดี
ตลกมัน ขำมา โอเคโอเคโอเคอ่ะมาประมาณนี้เดี๋ยวมาต่อกันเบรกหน้าครับ
พักอะ ครับ